ครับสวัสดีครับวันนี้ ทีมพรเจริญดีดบ้านเข้าหน้างานที่ไผ่สาลีครับ ก็เป็นเพลิงรถ เสาเหล็ก4ต้น เสาไม้อีก18ต้น ใส่วงบ่อครับยกสูง ขึ้นมาเมตรหนึ่งใส่วงบ่อแล้วก็เทฐานฟุตติ้ง ถ้าเป็นเหล็กก็ต่อ เต้าหม้อเดิมเมตรหนึ่ง ลงรถ หรือว่าลงเก็บของครับ ของที่ย้ายออกจาก โกดัง ก็ อยู่ข้างๆ พื้นที่ด้านหลัง ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ ขึ้นมาก็เกือบเมตรแล้วครับ80 เซน พื้นที่ด้านนอก อันนี้ดิน ทางเข้าหน้าบ้าน ดินคือระดับนี้ครับ ผมดินก็ประมาณ1 เมตร 1 เมตร ก็ดินก็จะประมาณนี้ แต่ก็ยังดันขึ้นอีกอยู่นะครับยกขึ้นอีกใส่วงบ่อ ต้อง ดินเสาไม้ต้องไป อยู่บน ปากวงบ่อ แล้วก็เท ปูนเข้าในบ่อเป็นฐาน
ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0611122409
ใส่วงบ่อ18ต้น แล้วก็4ต้นเหล็กนี้คือ ตัดเหล็กต่อ
ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ